สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยขับดีมาก ๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 1.8 VTEC Gear Auto คันนี้ปี 2007 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag ABS นะคะกุญแจรีโมทนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ใช้งานออกรถ 10,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยค่ะ สภาพดีน่าใช้นะคะ แม็กลายสวยค่ะ เครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะ 1.8 ด้วยค่ะ เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรื่องการออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สภาพสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda Civic FD 1.8 VTEC Gear Auto คันนี้ปี 2007 ค่ะ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ